ขึ้นเขียงยอมเจ็บแทนภรรยา ชาย ชาตโยดม หลังแต่งวิกกี้ หลังอยู่กินกว่า สิบ ปี ให้สิ่งนี้หลังมีลูกด้วยกันสองคน เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ สำหรับครอบครัวของคุณแม่ลูกสอง วิกกี้ สุนิสาเจท ภรรยาคนสวยของ ชาย ชาตโยดม ในตอนนี้ทั้งคู่สร้างครอบครัวแต่งงานกันมาครบ สิบ ปีแล้ว ล่าสุดวิกกี้ได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่สามีมีลูกไม่ได้แล้ว เพราะทำหมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเธอได้เผยว่าคุยกับพี่ชายมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ในวันฉลองครบรอบแต่งงาน สิบ ปี ซึ่งวันนั้นพี่ชายก็บอกว่าเขามีของขวัญจะให้ ซึ่งวิกกี้ก็บอกว่าตอนแรกตื่นเต้นว่าพี่ชายจะซื้ออะไรให้ แต่ปรากฏว่าได้ของขวัญที่ดีกว่านั้น คือเขาบอกว่าเขาจะทำหมันให้ เพราะวิกกี้เคยขอพี่ชายไปนานแล้วว่าจะขอมีลูกแค่สองคน ตอนแรกก็มีการถกเถียงกันนิดนึงว่าหลังจากคลอดลูกคนที่สอง วิกกี้จะทำหมันเองเลยดีไหม แต่พอไปศึกษาหาข้อมูลมา ก็พบว่าด้านผู้หญิงเป็นฝ่ายทำหมันจะฟื้นตัวค่อนข้างยากกว่าผู้ชาย ก็เลยไปบอกผู้ชาย จนสุดท้ายเขาก็มาพูดเองเลยว่าเดี๋ยวเขาทำให้ก็แล้วกัน พี่ชายก็ไปทำหมันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อน ซึ่งพอทำเสร็จออกมาจากห้องผ่าตัด เขาก็บอกว่าไม่ได้เจ็บ แต่มีอาการตึงๆหน่วงๆ นอกจากนี้วิกกี้ยังเผยว่าซึ้งใจและภูมิใจในตัวของสามีที่สุด เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้ชายจะทำแบบนี้